ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แม่บุ๋มสุดภูมิใจเกรดเทอมล่าสุดน้องอันดามาเต็มมาก ถึงจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่บอกเลยว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสายสตรองที่แซ่บที่สุดในวงการเลยก็ว่าได้สำหรับสาวบุ๋มปนัดดา ซึ่งตอนนี้แม้จะกลับมาโสดได้พักใหญ่ แต่ความแซ่บไม่ลดลงเลยสักนิดล่าสุดแม่บุ๋มได้โพสต์ความภูมิใจของแม่ เพราะผลเกรดของน้องอันดาลูกสาวคนเดียวออกมาเรียบร้อย โดยสาวน้อยได้ไปถึง สี่จุดศูนย์ศูนย์ เลยทีเดียว เรียกได้ว่าเต็มทุกวิชาจนต้องปรบมือให้เลยจริงโดยแม่บุ๋มได้เผยข้อความเอาไว้ว่า สี่จุดศูนย์ศูนย์ เทอมก่อน สามจุดเก้าสอง มาเทอมนี้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เทอมหน้า สี่จุดห้าห้า ละกัน เอิ่ม คุณแม่คะ เขามีสูงสุดแค่ สี่ ค่ะแม่ ห้าห้า พอถามอันดาว่าเห็นเกรดออกมาแบบนี้รู้สึกยังไงบ้าง น้องบอกว่าเฉยๆมึนๆ เพราะไม่รู้ว่าจะทำให้เทอมหน้ายังไงให้ดีกว่านี้ แม่เลยได้แต่บอกว่าเกรดแค่ไหนก็ได้ ขอแค่หนูตอบตัวเองได้ว่าหนูทำเต็มที่แล้วหรือยังพอแล้วลูก ขอบคุณสำหรับความตั้งใจนะคะ แฮชแท็กภูมิใจในตัวหนูจัง แฮชแท็กฉลอง